ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ หก ราศี หลังจากนี้ไม่มีจน เงินเหลือใช้ รายได้เต็มกระเป๋า อิจฉามาก เปิดหกราศี หลังจากนี้ไม่มีจน เงินเหลือใช้ รายได้เต็มกระเป๋า เข้าสู่เดือนมิถุนากันอย่างเต็มตัวแล้ว ช่องของเราก็จะมีคำทำนายของราศีต่างๆ ที่เริ่มต้นธุรกิจใหม่ในปีนี้จะเป็นไปได้สวย งานที่เกี่ยวกับการตลาดการท่องเที่ยวจะรุ่ง สำเร็จดีในปีนี้ มีเงินในกระเป๋าเต็มเปี่ยม ใช้จ่ายเงินอย่างคล่องตัว มีความสุข จะได้พบรักกับคนอายุน้อยกว่า มาให้ชุ่มชื่นหัวใจ ส่วนจะเป็นราศีของใครกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่ง ชาวราศีกุม สอง ชาวราศีเมษ สาม ชาวราศีพฤษภ สี่ ชาวราศีกรกฎ ห้า ชาวราศีสิงห์ และหก ชาวราศีพิจิกค่ะสำหรับทั้งสี่ราศีนี้ ให้ลองตั้งจิตอธิษฐาน ว่าอยากให้คำทำนายในครั้งนี้เกิดขึ้นกับท่านหรือไม่ หากมีแรงศรัทธา ขอให้คำทำนายดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นจริงนะคะดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวงนั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ